สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลต background สวยๆแบบนี้เลยนะครับมีหลายรูปแบบให้เพื่อนๆเลือกใช้ครับสามารถปรับแต่งเองได้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับมาถึงนะเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดมาก่อนได้เลยนะ แล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นที่มุมจอนะ ก็เอารหัสทั้งหมดมาใส่กดตกลง เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ทั้งหมดจะมี 3 ไฟล์แบบนี้นะ ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ พอมาที่ Premiere Pro แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆหาแท็บกราฟิกด้านบนนะ หาคำว่ากราฟิกนะ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยลากคลุมทั้งหมดครับ ลากมาใส่ในนี้ รอกระพริบนิดนึง แล้วทำการเลื่อนหาครับ มันจะชื่อว่า Background V 5.1.2.3 นะวิธีการใช้งานเนี่ยลากลงมาที่ไทม์ไลน์ได้เลยแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลากลงมาทั้งหมดเลยแล้วกัน ลากลงมาทั้งหมด 3 ตัวแบบนี้ ไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้นะครับผมทำมาในขนาด 4K นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลากไปใส่ในโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K นะ ให้เพื่อนๆทำการลากคลุมทั้งหมดก่อนนะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะ หรือถ้าเกิดใครดูโปรเจกต์ของตัวเองไม่เป็นเนี่ย ดูขนาด sequence ของตัวเองไม่เป็นเนี่ย ถ้าเกิดเอาความชัวร์เนี่ยให้เพื่อนๆลากคลุมแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ set to frame size ไปก็ได้อะถ้า 4K แล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะปรับขนาดให้เท่ากับโปรเจกต์ของเพื่อนๆนะ ลองกดกันดูนะ ลากคลุมแล้วก็คลิกขวา set to frame size เพราะว่าไฟล์เทมเพลตของผมเนี่ยทำมาในขนาด 4K นะ 3 รูปแบบเนี่ยมาดูวิธีการปรับแต่งก็คือกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ แล้วมันจะเด้งมาที่ edit เพื่อนๆจะปรับยังไงปรับสีอะไรยังไงลองปรับกันดูได้ ลองปรับกันดู นี่ครับประมาณนี้ หรือจะปรับแนวไหน เห็นไหมอันนี้ตัวที่1นะ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้กดที่ตัวนี้ ก็เปลี่ยนสีได้ตามปกติได้เลยนะ นี่ประมาณนี้ปรับไป ตัวที่3เป็นประมาณนี้ สวยงามเวลา play เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เวลา play ฟึบ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมี 3 ตัวประมาณนี้นะเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆเพราะว่า background เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปรับแต่งอะไรมากมายส่วนใหญ่เนี่ยมันก็สำเร็จรูปมาหมดแล้วนะมันก็อาจจะไม่ได้มีปรับแต่งอะไรเยอะแยะเพราะว่า background เนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้นั่นแหละเพื่อนๆก็ไปเอาข้อความมาใส่หรือเอาคลิปวิดีโอมาวางด้านบนแล้วย่อลงอะไรเงี้ยก็ลองไปทำดูลองไปปรับใช้ดูนะสำหรับ background พวกนี้นะมันก็จะเป็นแบบ background สวยๆอ่ะคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปแจกพวก background ไปเยอะนะเพื่อนๆลองย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะถ้าเกิดใครอยากได้แบบอื่นๆอะไรเงี้ยก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะผมทำแจกมาหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนชอบไม่ชอบยังไงอยากได้ไฟล์แบบไหนติดขัดปัญหาตรงไหนเกี่ยวกับไฟล์ตัวนี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำอะไรมาสอนหรือผมจะแจกไฟล์เทมเพลตอะไรเจ๋งๆเนี่ยฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ